โอเคนะครับ ขอเข้าสู่ถกประเด็นนะครับ วันนี้เอา2 EP นะครับ เรื่องที่1เนี่ยเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเย็นที่ผ่านมานะครับ รถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์31นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ได้ชนกับ คนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามทางรถไฟนะครับ ผมไม่รู้ว่าที่วันนี้เนี่ย ได้หัวจาก TFY 5222 นะครับ ไม่รู้ว่าสภาพข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับทำให้ขบวนอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด่วนพิเศษทักษิณ37ล่าช้าตามไปด้วย เพราะว่าศพขวางทางรถไฟ ตอนนี้ก็มีการนำศพออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดนรกได้ตามปกติ โอเค เรื่องที่1ผ่านนะครับ เรื่องที่2นะครับ สืบเนื่องจากว่าผมดูไทยรัฐเมื่อกี้เมื่อ3ชั่วโมงที่แล้ว ผมเศร้ามากนะครับ ผมเห็นข่าวแล้วผมเศร้ามาก ผมจึงมาอัดถกประเด็น EP นี้ นะครับ ก็คือต่อจาก EP ที่แล้วนั่นแหละนะครับ วันนี้เอา2 EP นะครับ คือเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ที่เขาเนี่ยกำลังจะเข้าวิวาห์ก็คือแต่งงานกัน แต่ว่าแฟนสาวเนี่ยของแฟนหนุ่มคนนี้กลับมาประสบ อุบัติเหตุทางรถยนต์หรือทางมอเตอร์ไซค์ผมไม่ทราบนะครับ แฟนเขาเนี่ยเสียชีวิตเลยนะครับทำให้ผู้ชายที่เป็นเจ้าบ่าวเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ เศร้าโศกร้องไห้เสียใจนะครับ ผมเห็นเมื่อกี้นี้ผมรีบเอาแมสมาแล้วก็มาถ่ายนี่แหละ นะครับ คือผม ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคู่ที่แบบว่าโดนชนก่อนแต่งงานเนี่ยมันมีเยอะไหมมี นะครับ อย่างบางคู่เนี่ยก่อนงานวิวาห์หนึ่งมันอย่างเขาแต่งพรุ่งนี้วันนี้เนี่ย แฟนเขาเนี่ยแฟนสาวเขาเนี่ยกลับมาประสบอุบัติเหตุซะงั้น ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรเนาะนะครับ แต่ผมก็พูดนะครับว่าเขาคงจะทำบุญมาแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของพี่คนนี้เนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ อย่าไปที่ไม่ดีเลย นะครับ เพราะผมไม่รู้ว่า พี่สองคนเนี้ยเขาคบกันมากี่ปีแล้ว นะครับ ผมก็เสียใจด้วยนะครับ นะฮะ คือต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่เศร้ามากๆนะครับ บางคนเนี่ยได้แต่งงานไปแล้ว1วัน พออีกวันหนึ่งแฟนสาวหรือว่าแฟนหนุ่มที่เป็นผู้ชายเนี่ยกลับเกิดอุบัติเหตุ บางทีเนี่ยขับรถกันมา2คน เสียชีวิตกัน2คนเลย นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เรื่องที่2ผ่านวันนี้มาไวไปไวนะครับ เรื่องที่3อันนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ มีผู้ชายคนหนึ่ง นะครับ เขาเนี่ยไปที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถ้าผิดขออภัยนะครับ เขาเดินไปตรงบันไดเลื่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าบันไดเลื่อนเนี่ยในห้างกับในท่าอากาศยานต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นบันไดในห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะมีบันไดเหมือนเป็นขั้น1 2 3อะไรอย่างนี้ แต่ว่าทางท่าอากาศยานเนี่ยจะเป็นบันไดเลื่อนนะครับก็คือเลื่อนตรงไปอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับและทีนี้เนี่ยบันไดเนี่ยเหมือนมันดูดขาพี่เขานะครับขาพี่เขาน่าจะขาดมั้งอุ้ยสยองมาก นะครับ ผมเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่องเดี๋ยวค่อยเล่าต่อนะ เรื่องเนี้ยผมก็เคยเจอมากับตัวแต่ก็เกือบแบบพี่เขาแล้วเช่นกันคือตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ผมนั่งรถไฟไปลงรังสิตนะครับก็คือไปบ้านพี่สาวย่าผมมันเนี่ยที่คลองสองจังหวัดปทุมธานีนะครับก็เลยไปลงที่สถานีรังสิตแล้วจังหวะที่ผมเนี่ยลงมาจากขบวนรถไฟ212นะครับตอนนั้นนั่งรถธรรมดา212ไปนะครับไม่ได้ถ่ายรีวิวการเดินทางเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ทำ YouTube นะครับผมเนี่ยถือรูปหลวงพ่อพัดรูปใหญ่มากนะครับย่าเนี่ยเขาขึ้นบันไดไปแล้วผมอ่ะเกือบล้ม นะครับแบกกระเป๋าสะพายกระเป๋าด้วยถืออะไรหลายอย่างมากนะครับผมสะพายกระเป๋ากับ ถือรูปหลวงพ่อพัด เอาไปให้ พี่สาวของย่าผมนะฮะผมอ่ะเกือบล้ม โชคยังดีนะที่ตั้งตัวได้ ไม่งั้นนะคงเป็นแบบข่าวที่เกิดขึ้นบันไดดูดขาขาดยี่สยอง นะครับถ้าจะใช้บันไดจริงๆเนี่ยก็ใช้อย่างระมัดระวังนะครับเราก้าวขาไปเลย นะครับแต่เราต้องแบบสังเกตให้ดีนะถ้ามันขึ้นไปแบบทีละขั้น1 2 3อะไรเงี้ยเราค่อยก้าว นะฮะ แต่ มันก็มีโรคนี้ด้วยนะครับก็คือเขาเรียกว่าโรคอะไรนะ ผมขอเรียกว่าโรคกลัวบันไดเลื่อนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่กล้าขึ้นจริงๆนะครับผมเนี่ยสมัยเด็กเนี่ยก็ขึ้นไหมก็ไม่กล้าขึ้นพอโตมาเนี่ย ได้ลองขึ้นจริงๆก็ มันก็ดีนะครับมีที่เราจับข้างๆโอเค ไม่ต้องจับก็ได้นะครับแต่เราแค่ทรงตัวก็พอ นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับทุกคนน่ะนะครับก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยอย่างผมเนี่ยกว่าที่จะ ขึ้นบันไดเลื่อนได้เนี่ยต้องเรียนรู้อะไรมาเยอะนะครับอย่างเคสนี้เนี่ยที่พี่เขาโดนดูดขาขาดเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ชอบบันไดเลื่อนชอบขึ้นบันไดเลื่อนบ่อยๆว่าจะไปไม่ใช่โทษไปห้างนะครับห้างจะมีเยอะ นะครับบางห้างก็มีลิฟต์อันนั้นสะดวกด้วย นะครับถ้าบางห้างมีลิฟต์เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ลิฟต์จะดีกว่า เนาะนะครับ โอเคเรื่องที่3ผ่าน นะฮะวันนี้มาไวไปไวเรื่องที่4นะครับ เรื่องที่4เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับลูกค้า3คน นะครับเขาเนี่ยกำลังเดินช้อปปิ้งกันอยู่นะครับจู่ๆเนี่ยไม้ที่อยู่เขาเรียกว่า มันเป็นร้านหรือเปล่าผมไม่รู้นะ มันเป็นไม้ประดิษฐ์เนาะนะครับหล่นลงมานะครับทับหัวพี่ผู้ชายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสส่วนพี่ผู้หญิง2คนเนี่ยบาดเจ็บแค่เล็กน้อยตอนนี้ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะ เรื่องที่4ผ่านวันนี้มาไวเรื่องที่5ชลบุรี นะครับแม่หลายประเด็นละ5ประเด็นแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรีนะครับ มีกระบะนะครับแข่งซิ่งกันนะครับเหมือนแข่งรถแข่งเลยนะครับแข่งซิ่งกันและทีเนี้ย ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย นะครับเขาโวยนะครับก็เลยแจ้งตำรวจมา บางคนเนี่ยหนีรอดไปได้แต่มีคนหนึ่งที่ไปชนท้ายรถตำรวจนะครับก็เลยถูกจับไปนะครับตอนนี้ตำรวจเนี่ยก็น่าจะกำลังเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายมามอบตัวให้ได้นะครับซึ่งถามว่าการที่คุณมาแว้นกลางคืนแบบเป็นกลุ่มมันผิดไหมคือมันก็ผิดนะครับเพราะว่าไปรบกวนเวลานอนของพวกเขาด้วยบางคนนอน1 ทุ่มก็นอนแล้วอ่ะบางคน2 ทุ่มบางคนก็ดึกหน่อยตี 2ตี 3นะครับก็ต้องลุกมาดูไอ้สิ่งพวกนี้ แต่บางคนก็ชอบนะครับสนับสนุนนะครับผมก็ชอบนะการแข่งรถอะแต่มันต้องดูเวลาด้วยนะครับเวลาให้เหมาะสมเท่านั้นเอง เนาะ นะครับโอเคเรื่องที่5ผ่านเรื่องที่6นะครับอันนี้เป็นข่าวการเมืองนะครับมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับไปยื่นข้อเรียกร้อง จากวันนายกแห่งชาติ นะครับเป็นวันจากวันที่4มิถุนายนเป็นวันที่24มิถุนายนนะครับก็มี คนที่ใส่เสื้อส้มเนี่ยเขาเรียกว่าดอกส้มนะครับไปด้วยแล้วทีนี้เนี่ยเกือบประจันหน้ากันดีนะครับที่ตำรวจเนี่ยเขามาคุม นะครับเพราะถ้าเกิดว่าลงมาข้างล่างเนี่ยปะทะกันแน่นอนมีการทำร้ายเกิดขึ้นแน่นอนตำรวจต้องเข้ามาระงับเหตุท่านผู้ชม นะครับคือฝั่งที่เชียร์พิธาเนี่ยเขาอยากให้พิธาเป็นนายก แต่ไอ้ฝั่งเนี้ย มันอยากให้ประยุทธ์เป็นนายกต่อครับ ซึ่งผมบอกว่ามันหมดยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วควรจะเป็นยุคของพิธาลิ้มเจริญรัตน์สักที นะครับถามว่าผมอยู่ฝั่งไหนตอบตรงนี้เลยนะครับว่าผมอยู่ฝั่งประชาธิปไตยก็คือคุณพิธา นะครับ ผมไม่ได้อยู่ฝั่งสลิ่มนะครับผมอยู่ฝั่งประชาธิปไตย3นิ้ว นะครับโอเคเรื่องที่6ผ่านเรื่องที่7นะครับ คล้ายๆกันเลยเมื่อกี้นะครับแต่อันนี้เนี่ยเป็นนักวอลเลย์ ไทยผู้หญิงนะครับเขาชู3นิ้วอย่างนี้เขาชู3นิ้วแบบนี้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า ชูเพื่ออะไรเอ้า ถ้าชู2นิ้วเนี่ยมันไม่ผิดหรอ ทำไมอ่ะชู3นิ้วผิดหรือมึงจะให้ชู4นิ้ว5นิ้ว หรือว่ามึงจะให้ทำท่านี้ มันทำได้ทุกรูปแบบไอ้เหี้ย3นิ้วอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะทางการเมืองคือมึงสามารถถ่ายรูปก็ได้อ่ะอย่างเวลามึงจะนับเลขอ่ะ1 2อ่ะเอาใหม่1 2 3 4 5อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยโซเชียลแม่งเป็นควยอะไรกันวะ ไอ้สัตว์คนไทยกลุ่มนี้มันเป็นสลิ่มชัดๆไอ้เหี้ยเขาแค่ทำ3นิ้วพวกมึงก็หาว่าเขาเป็นนู่นเป็นนี่ ตอนนี้เนี่ยโค้ชของทีมวอลเลย์บอลไทยเนี่ยนะครับเขาออกมาชี้แจงแล้ว นะครับทำไม พวกกู ไอ้โหด ทำไมอ่ะ พี่คนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะชู3นิ้วหรอนั่นอิสระของเขาอิสรภาพของเขาไม่ใช่อิสระของพวกมึง พวกมึงอ่ะ กูว่านะพวกมึงอ่ะควร ไม่ยุ่งเลยจะดีกว่า นะครับฝากไว้คิดเนาะนะครับเรื่องที่7ผ่านนะฮะวันนี้หลายเรื่องมากนะครับเรื่องที่8นะครับเรื่องที่8มาไวไปไวเรื่องที่8นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านลาบแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนี่แหละแล้วอยู่ติดกับวัด นะครับแล้วข้างหน้าร้านเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ยเปิดเป็นร้านลาบปกติแต่ชั้น2นะครับกลับเปิดเป็นผับบาร์คาราโอเกะ นะครับซึ่งมันไม่มีใบอนุญาตนะครับตอนนี้ตำรวจเขาก็ไปค้นจับกุมด้วยนะครับมีเยาวชนอยู่ด้วย นะครับนะคือมันเป็นร้านลับก็ว่าได้มั้งนะครับที่ร้านมันดังก็เพราะว่าตำรวจนี่แหละไปจับเนาะนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณจะทำร้านอาหารจริงๆอ่ะคุณทำร้านอาหารไปเลยนะครับบางร้านเนี่ยเขาผสมผสานกับดนตรีร้องเพลงไพเราะเนี่ยดีนะครับแต่ต้องมีการขออนุญาตด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเวลาที่ สมมติว่าผมนอนหลับอยู่แล้วผมได้ยินเสียงใครเปิดเพลงก็ไม่รู้เป็นผับบาร์คาราโอเกะแถวบ้านผมอย่างเงี้ยผมก็ไปแจ้งความกับตำรวจว่า ผับนี้เขาเปิดเกินเวลาที่กำหนดอย่างเงี้ย นะครับแล้วถ้าเกิดว่าไปถึงที่ร้านของเจ้าของร้านปั๊บ เจ้าของร้านก็แสดงบัตรอนุญาตให้ดู เจ้าของร้านเนี่ยยังพอรอดแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใบอนุญาตนั่นแหละฮะปัญหานะครับคือเขาไม่รอดแน่นอนนะครับคือเขาอาจโดนจับเขาอาจโดนปิดร้านไปเลยก็ได้ นะครับ โอเควันนี้8เรื่อง นะครับถ่ายไปก็ระแวงฝนนะครับ นะตอนนี้ลมก็พัดเย็นมาก เนาะนะครับผมกะว่าจะพูดให้หมดเนี่ยตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วที่ผมทำถกประเด็น เนาะนะครับวันนี้เอา2 EP ไปเลยนะครับถือว่าเป็นการแถม นะฮะเป็นการแถมให้ นะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ดูข่าวมานะครับอ๋ออีกเรื่องนึงผมแถมให้เรื่องที่9นะครับประเด็นที่9นะครับเป็นประเด็นทางการเมืองเหมือนกันนะครับที่พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันประชุมเปิดสภาครั้งแรก นะครับก็จะมีการโหวตประธานสภากับนายกด้วยมั้งนะครับก็คือประธาน1ตำแหน่งแล้วก็รองสภา2ตำแหน่ง นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะราบรื่นอย่างไงบ้าง นะครับโอเควันนี้ก็ ตอนนี้เป็นเวลา 20:15 น.นะครับโอเคผมขออภัยนะครับถ้าผมอัดคลิปเนี่ยและท่านผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยเสียงมันอาจจะเบานิดนึงนะครับผมพยายามพูดเสียงดังให้สุดแล้วจริงๆนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมเป็นอะไรเหมือนกันตอนแรกก็เสียงดังปกติแต่พอมาตอนนี้กลับกลายว่ามันเหมือนเสียงเบามาก นะครับโอเควันนี้ก็คงต้องขอล่ำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วย นะครับ โอเค วันนี้เนี่ยก็ เป็นวันที่ ผมเนี่ยทำถกประเด็นก็มาหลาย EP เหมือนกัน นะครับจำวันแรกไม่ได้เลยว่าวันที่เท่าไหร่ที่เริ่มทำถกประเด็นนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยเป็นรายการไขข้อสงสัย นะครับอันนั้นผมคิดขึ้นมาเองไม่ได้ก๊อปใครจนมาเปลี่ยนเป็นกลายเป็นถกประเด็นอย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูกันนี่แหละ นะครับที่ผมตั้งชื่อถกประเด็นก็เพราะว่าจะเอาประเด็นต่างๆเหล่านี้มาพูด นะครับมาพูดให้ท่านผู้ชมฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ โอเควันนี้ก็ขอลำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกลัวฝนตกโอเคไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับถ้าท่านผู้ชมชอบ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับตอนนี้ผู้ติดตาม791 790 กว่าขอขอบคุณมากนะครับมาร่วมกระทืบไลค์กระทืบติดตามให้เยอะๆนะครับให้ถึง1,000 ล้านไปเลยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ